โอมชานติวันนี้วันที่สิบเจ็ด
Om Shanti. Today is seventeenth
เดือนมิถุนายนปีสองพันยี่สิบ
twenty twenty.
สาม
My vision is
เราจะมาฟังสาระของเมอรีใน
the essence of today's Murli.
วันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า
In the essence says, sweet children,
ลูกๆที่แสน หวาน
you have to follow
ลูกจะต้องทำตามคำสั่งสีหมัดของบัพดาดา
BapDada's directions of Shrimad
แล้วก็จงมาอยู่ในสำนึกดวงวิญญาณ
and become so conscious. While seeing the image of Brahma,
ในขณะที่ เห็นรูปลักษณ์ของบรามาบาบาให้จดจำพ่อผู้ปราศจากภาพ
remember the Father without an image.
ลักษณ์
While seeing the image,
คำถาม
remember the Father
เพราะความ ยิ่งใหญ่อันใดลูก
without an image. The question for today's Murli is,
ๆได้รับ การจดจำว่าเป็น ดวงดาวที่โชคดี
due to which greatness are you children remembered as lucky stars?
คำตอบ เพราะความยิ่งใหญ่ในความบริสุทธิ์ของลูก
Answer,
ลูกนั้นกลับมาบริสุทธิ์ในชาติสุดท้าย
the greatness of your purity.
นี้
You become pure in this final birth
และทำงานรับ ใช้ ที่จะทำบาลัดให้บริสุทธิ์
do the service of making Bharat.
นี่แหละทำไม ลูกดวงดาวที่โชคดี
This is why lucky stars are
ยังสูงส่งยิ่งกว่าเทพ
even more elevated than the deities.
ชาติเกิดของลูก นี้ล้ำค่าเยี่ยงเพชร
This birth of yours is as valuable
ลูกลูกเป็นผู้รับใช้ที่สูงส่งมากๆในเวลานี้ดวงวิญญาณใน
as diamond. You are very elevated servers. This time,
รูปแบบของบรามายังสูงกว่า
the soul in Brahma form is even higher
เมื่ออยู่ในรูป แบบของศรีกฤษณะ
than in the Krishna form,
เพราะเขา เป็นของ
because he belongs to the Father
พ่อ ในเวลานี้
at this time.
ศรีกฤษณะมีประสบการณ์ในรางวัล
Krishna experiences his reward.
ของเขา สาระของคุณธรรมในวัน
Says Brahma Baba's soul
นี้จุดแรก
or Brahma Baba's form is higher than the
จงให้ สติปัญญา ของลูกด้วยอาหารของความรู้
form of Sri Krishna.
ทุกวันทุกวัน
Essence from Bhavana.
และทำมันให้เต็มไปด้วยพลัง ทำภาชนะ
Give your intellect the food of knowledge
สติปัญญาของลูกให้บริสุทธิ์ ด้วยโยคะ
every day and make it powerful.
จุดที่สองด้วย
Make the vessel of your intellect pure
ศรัทธาว่าลูกนั้น กำลัง
yoga.
จับมือของพ่อ
One, with the faith that you are holding on to the
ผู้ปราศจากภาพ ลักษณ์ ให้จดจำพ่อซ้ำแล้วซ้ำเล่า
hand of the Father without an image.
อย่าทำให้เกิดความทุกข์กับใคร
With the faith that you are holding on to the hand of the Father
พร ของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกมีการตระหนักรู้และจากการอยู่อย่างอ่อนแอจงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยพลัง
repeat cause anyone sorrow.
เช่นนายผู้ทรงอำนาจ
BapDada's blessing for his children today is,
ขอให้ลูกมีการตระหนักรู้
may you have realization
และจากการอยู่อย่างอ่อนแอจง มาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยพลังเช่นนาย
and from being weak, become powerful
ผู้ที่ทรงพลัง
as a master almighty authority.
ชีวิตของมวลมนุษย์ขึ้น อยู่กับดวงวิญญาณ
May you have realization
ฉันเป็นดวงวิญญาณ
and from being weak, become powerful
ชนิดอะไร ฉันเป็นใคร
as a master almighty.
เมื่อลูกมีการตระหนักรู้ลูกต่อมาก็จะสามารถมีความ
The humanity of a human life depends on the soul.
สงบ เป็น ศาสนาดั้งเดิมของลูกได้
What type of soul am I?
การตระหนักรู้ ในการอยู่อย่างเป็น
What am I?
ดวงวิญญาณที่สูงส่ง
I have this realization.
ลูกของผู้ทรงอำนาจ
You are then able to have peace as your original
จะทำให้ลูกๆเต็มไปด้วยพลังจากที่อ่อนแอ
nature. The Realization of being an elevated soul,
ดวงญาณที่เต็มไปด้วยพลัง
a child of the Almighty authority,
และ เป็นนายผู้ทรงอำนาจเช่นนั้น
makes you powerful from weak.
สามารถ ที่จะทำ
Baba says,
อยู่ใน หนทางปฏิบัติในอะไรก็ตามที่พวกเขาต้องการ
realization of being an elevated soul, a child of the Almighty authority,
และพวกเขานั้นต้องการ ที่จะเป็นอย่างไร
makes you powerful from weak. Such a powerful soul
คติพจน์ในวันนี้
and a master Almighty authority soul
ผู้ที่ เป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่
can do in a practical way
ในการใช้จิตใจ
whatever he wants,
ของเขา
however he wants.
ไม่สามารถอยู่ภายใต้อิทธิพล
The slogan is,
ของความคิดของเขา ได้
those who are great donors
ผู้ที่เป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่
in using their minds can never be under the influence of their thoughts.
ในการ ใช้จิตใจของเขา ไม่สามารถอยู่ภายใต้อิทธิพล ของความคิดของ
Those who are great donors in using their minds can never be under the influence
เขาได้ อัจฉะ โอมชานติ
of their thoughts. Acha, Om Shanti.